วันนี้จะมาตัดหวายนะคะ ดูดูคนจะตัดหวาย ดูท่าเขาตัดหวายนะ ทำไมคะ
ตัดไว้ครับ อุ้ยขาดว่ะ
โอ๊ย โอ๊ยได้กินมาน้อง คือขนาดเลย
ปั๊บเห็นไหมครับ
โอ้ เก่งมาก
โอ้ เริ่มมีความชำนาญนะครับ
อืม ต้องใส่ถุงมือ
โอเคครับไปเลยครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วิทยาพาลุยมาด้วยตัวเองตัวไหน
โอ้ เอาเดี๋ยวเตียงมี เอฟ ซี มานำด้วยครับเมื่อนี้
เอาบ่
โอ้เมื่อนี้เห็นว่า เห็นพี่ไพ่บอกว่ากลับมาถึงบ้านเมื่อกี้ครับเห็นพี่ไพ่บอกว่าสวนนี้มีการปรับปรุงหลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยเมื่อนี้ว่าพา มี เอฟ ซี มาจากข้างไก่นะครับมามาด้วยนะครับเพื่อมาดูสวนหวายนะครับเมื่อนี้โอเคเดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องไปชมสวนนะครับมีอย่างแน่ครับ อ่ะบีบี
คือเก่าล่ะครับนี่คือเก่านั่นแหละ
บีไปชมสวนบีมา
ครับ
เดี๋ยวพา พา เอฟ ซี มาทางไกลครับพี่น้อง อ่าสวัสดีครับคุณบีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย เอฟ ซี สวยมากนะครับคุณติ๊กครับเป็นไงครับโอ้ย เอฟ ซี คนนี้
จีน่า
เอฟ ซี คนนี้เขินครับคนนี้ อ๋อจีน่าอ๋ออะไรนะ
เก็บผัก
เก็บผัก
ขาค่ะเก็บผักขา
เก็บอะไรนะ
ผักขา
เก็บผักขา จีน่าครับจีน่ามาไกลนะครับมาไกลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปนะเนี่ย
โอ้โหดูดูครับ
เก็บผักขาก่อนนะคะ
ครับ ดูพาพา เอฟ ซี มามาชมสวนดูชุดก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย ฮะโอเคครับเดี๋ยว จะไปชมสวนปะ โอเคปะ ครับเดี๋ยวพี่น้องพาไปครับพี่น้อง ตลกอยู่ครับเอา เอฟ ซี มาเดี๋ยวกระโปรงกันไปก้อไว้ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ตรงหมักม่วงแล้วโอ้เขาออกหมากแล้วครับพี่น้อง อืม กับบ่ได้มาพาพี่น้องมานานพอสมควรนะครับ ตอน
ปีนึงแล้ว
ปีนึงเหรอเนาะ เราเป็นยังไงครับกิจการ เอฟ ซี มาสนับสนุน มั่งคั่งคือเก่าป่ะครับ
ก็คือเก่าครับคือเก่าปี
ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมโอ้ย ลงหลายสุดแต่ที่แสนน้อยนี่เนาะเอ้า อืมไปพี่น้องครับเข้าไปเบิ้งครับ อันนี้คือจากปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้แสดงว่าในพึ่งพึ่งลงใหม่ป่ะครับนี่ครับ
พึ่งลงพึ่งลงใหม่ตัวนี้ใหม่
อื ม
อันชุดเก่าเบิดแล้ว
โอ้ครับครับ
พร้อมจำหน่ายแล้ว
ครับ
ตัวนี้พร้อมจำหน่ายแล้ว
อันจำได้นี่ก็ยังราคาเท่าเดิม
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อืม
เกษตรกรท่านใดก็คือเก่าอันเอา
หยิบหยิบถุงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ
ครับผม
ถุงถุงตัวนี้ครับพี่น้องครับ ถุงที่กำลังไอ้
อ๋อกำลังสิเพาะนี่บ่
อ่า
นี่นี่ครับ
เป็นดินยังไงครับมาเพาะนี่ครับ
กระดินเฮาเอาผสมเอาเด้อผสมมีใบซ้ำซาเนี่ยใบกำปูเฮานั่นแหละ
อืม มีใบกำปูน้ำ
ดินทรายดินหยังเฮานี่ล่ะที่หาได้ง่ายๆเฮานั่นล่ะ
อืม อันนี้ยังไม่ได้ลงเบียร์ป่ะครับนี่ครับ
ยังบ่ทันลงเบียร์
อ
คือรือรอรอรอต้นกามอยู่
ม อืมต้นกล้า
ต้นกาบ่ทันได้ยาว
พัฒนายาวจะตามเวลาเท่าที่ตอนที่ได้เฮ็ดได้อีพีแรกเนาะ
ครับ ครับ
ว่าพอต้นกล้าแบบใดแล้วก็สั่งสั่งพันธุ์ต้นกล้าได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แบบเมล็ดก็สั่งได้
ครับ
โอเคอันนี้ก็คือกำลังลงพึ่งลงครับนี่ครับ
ปรุงลง
ลงสำหรับลงย่ำได้กับเบิด
แล้วก็พร้อมปลูกแล้ว
อันนี้คือพร้อมปลูกได้แล้วเหมือนเดิม
ครับนี่เกษตรกรท่านท่านใดต้องการก็สั่งได้เลยครับตอนนี้สั่งได้เลย
ครับ ข้างก้อนไม่ปุ๋ยที่แล้วชุดนั้นหมดแล้วบ่เหลือไปหลายชุดแล้วเนาะ
บ่เหลือ
อันนี้คือชุดล่าสุด
ชุด ชุดก้อนนั่นอันที่มันเหลือที่มันเหลือแล้วเขาเอามาปลูกเด้
อ๋อนี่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 
นี่เขามันมันเหลือที่มันต้นบ่สวยแล้วมันต้น
โอ้พี่น้อง อันอันนี้ปลูกแบบนี้เป็นกระถางสิครับ
ก็
บอกบอกพี่น้องฟังนะครับนี่ครับแบบนี้
อยากทดสอบเบิ่งใส่กระถางเบิ่งว่ามันสิ
อืม
มันสิงามไว้บ่
อ่าไม่มีขั้นตอนจังเลยครับใส่กระถางนี่ครับ
มันสิงามไว้บ่ ก็เฮาก็
เอาพี่น้องไปเบิ้งใกล้ๆครับ
เฮาก็ปรุงดินละปรุงดินคือยังเฮาปลูกต้นไม้แหละครับ
โอ้โหล่ำบ่หน่อยนะครับพี่น้องครับ
อ่า อันนี้ต้นมันขี้ไร่แล้วล่ะ
อืม
ต้นกล้าที่มันขี้ไร่ที่เขาบ่เอาแล้วล่ะ
อืมก็เลยเอามาไว้
ที่ เกษตรกรเพิ่นบ่เอาละเพราะว่ามันต้นขี้ไร่
อืม
ก็เลยสิมาปลูกใส่กระถางอันไอ้เปรียบเทียบเบิ่งว่า ใส่กระถางกับ
ครับ
ปลูกดินธรรมดาเฮานี่อันใดมันสิใหญ่ไว้กว่ากันนะครับ
อืมอืมครับผมครับ
แต่สรุปแล้ว ปลูกใส่ดินธรรมดาสิงามไว้กว่าตัวนี้
อ๋อ
งามไว้กว่าตัวนี้เพราะว่า ตัวนี้นี่คือ ลักษณะแบบว่าคันมันเฮาได้ดูแลคักโพดนะดูแลดูแลเกินไป
ครับ ครับ
ปลูกในดินธรรมดา เฮาบ่ได้ดูแลแต่ว่ามันเก็บน้ำได้ดีนะมันเก็บน้ำไม่ดีนะผลอันนี้มันเก็บน้ำบ่ได้ดีเพราะว่า
อืม ครับ ครับ อ๋อ
ต้องรดทุกวันนะ
ต้องต้องรดน้ำบ่อยๆเพราะมันเพราะมันต่างระดับ
ต้องรดบ่อยๆครับมันต่างระดับมันมันมันสิระเหยออกน้ำมันระเหยออกน้ำมัน
เออมันก็จะออกไปข้างๆนะครับพี่น้องมันบ่เก็บน้ำครับพี่น้องวิธีการปลูกแบบกระถางเนาะ
ครับ มันบ่เก็บน้ำ ครับครับ
กาจิโตซ่า
โต สิบ่โตไว้ซ้ำอันปลูกใส่ดินธรรมดาดินธรรมดาเฮานี่คือเฮารดน้ำอาทิตย์หนึ่งต่อเที่ยหนึ่งสิ
อ่า อ่า ครับ ครับ
มันก็สิงาม
ครับการแท่งนอดีกว่ากันบ่ครับ
แท่งน้อยดีกว่ากัน
อ๋อแบบแบบปลูกในดินธรรมดานี่แบบพื้นดินเท่านี้ครับดีกว่า
ครับ ครับปลูกในพื้นดินดีกว่า
แท่งนอดีกว่า
ดีกว่า
ลำใหญ่กว่าแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะ
ครับ อันอันนี้ก็บ่ได้ขี้เหร่ครับเนี่ยมันเกือบเท่าแขนพุ่นละ
อืม อ่าอันนี้ก็ถือว่าได้ได้อยู่ครับแต่อาจจะได้ผลซากว่า
ครับ ครับ
อ๋อโอเคครับก็มีหลายกระถางอยู่นะครับพี่น้องครับ
มันเฮาสิได้บ่ดูแลมัน
นี่ครับ นี่ครับครับนี่นอมันครับพี่น้องจะเห็นนอ
ตลอดนะ นี่นอมันนะครับอันนี้นอมันใหญ่แล้วนี่
ครับนอใหญ่แล้ว
นอมัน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 หลายต้นเกินไปนะมันหลายต้นเกินไปมันเป็นพุ่ม
เป็นพุ่ม อ่าถ้าเป็นพุ่มมันก็จะแท่งนอ
ครับ
บ่ค่อยดีปานใด
แต่มันก็นอใหญ่
แต่ก็นอใหญ่อยู่ก็ได้อยู่
ผู้ใดก็สิปลูกใส่กระถางไว้จังซี่ก็ก็เหมาะที่สิปลูกไว้อยู่เพราะว่าเนื้อที่เฮาหน่อยเฮาเอามาเฮ็ดกระถางไว้
ครับ ครับ
แล้วปลูกไว้แต่กินกระส้มนะครับ
อืมครับ ครับผมครับเอาบ้านนี้ คันผู้ใดสนใจที่จะสั่งไว้กับเหมือนเดิมเนาะ
ครับเหมือนเดิมครับ
ครับเบอร์เบอร์ได้ครับ
เบอร์โทร เบอร์โทรเหมือนเดิมครับ ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสองศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด
อืม ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสองศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด
ครับผม ครับผม
อ่าพี่ดองทาวราบหรือพี่ไพ่นะครับสวนพี่ดองอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านโพนสูงตำบลโพนสูงของเรานะครับ
ครับผม ครับพิกัดเหมือนเดิม
ก็เดี๋ยวจะใส่ที่อยู่ไว้ในคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วมีลูกค้าเยอะมากนะครับแต่ไปรีวิวบ่ได้ครับพี่ที่พลุยไปรีวิวบ่ได้ก็เลยให้พี่น้องเพิ่นไปรีวิว
ครับ เพิ่น
มาบางบางส่วนนะครับอาจจะ
เพิ่นก็อยากให้ไปรีวิวอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่มีเวลาได้ไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะส่งรูปมาว่ามันนั่นจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็ส่งมาแล้วก็ให้คำปรึกษาเขาเจ้า
ครับ มีเวลาได้ไป ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าได้ตัดแล้ว
อืมของอ่าเอฟ
ได้ตัดแล้ว ตัดจำหน่ายแล้ว
ซี แรกๆท่านแรกๆที่เพิ่นอ่ามาใส่มาใส่อุดหนุนมาบริการเพิ่นก็ได้ตัดแล้ว
ครับ ปีกายปีก่อนเขาเจ้าได้ตัดจำหน่ายแล้วเดะ
ตัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีขึ้นไหมก็เห็นในพี่ดองโพสต์นะครับ
ตัดจำหน่ายแล้ว อ่า ครับ
ก็จะมีขึ้นไหมเจ็ดแปดไร่สร้างเป็นหกพันต้นเจ็ดพันต้นหกหมื่นต้นสี่ก็มีนะครับพี่น้องครับก็เพิ่นแบบแบบปลูกแบบอ่า
ครับ ครับ
business ธุรกิจส่วนตัวนะ
ปีนี้ เราก็เลยมาทดสอบปลูกไอ้พืชไร่นาสวนผสมให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า
อ๋อไปพาชมเลยครับเป็นมีอย่างเนี้ยครับนอกจากไว้แล้วครับเมื่อนี้ไหนๆมาชมไว้แล้วชมทุกอย่างเนาะ
ให้ เป็น พืชผักสวนครัวเรานี่แหละครับนี่คือเริ่มต้นจากตามะเขือพวงพริกจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับครับ
ครับ ปลูกไว้แต่ในในครัวเรือนเราเท่านั้นล่ะ
ครับ อันนี้พักยังครับเนี่ย
อันนี้ต้นหมากส้มซอยเพิ่นนั่นล่ะหมากหมากเมานะครับ
สมซอย โอ้มังเมาครับอันนี้ต้นมังเมาโอ้วิทยาพระลุยเห็นบอกพี่น้องเพิ่นตอนไม่ให้เนี่ยเพิ่นเอามาลงปลูกดินนะครับออกต้นเล็กๆออกลูกครับลูกลูกเมานะครับหรือว่าน้ำน้ำลูกเมานะครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับเอ้า เอฟ ซี ทำอะไรอยู่นู่นครับเก็บอะไรคะ
ตอนไปทำส้มตำค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในในในสวนเยอะแยะ
เก็บอะไรนะครับทุกท่าน
มะเขือ
มะเขือมะเขือเริ่มมีมะเอิกไหมครับ
มะเอิกเหรอ
บักเอิก
ไม่ใช่
เออ
มันเป็นยังไงมะเอิก
มันมีขนนะคะอันนี้มันไม่มีขนนะคะ
มันจะแซ่บมากมันจะมีขนนะคะ
เอฟซีมาเอง
อันนี้กำจัดขนเรียบร้อย
เออ
อันนี้จะขนน้อยดีนะ
คนน้อยเหรอคะ
clean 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 clean
เออแบบเครียดด้วยโอเคโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาออกไปส้มเดี๋ยวออกนอกจากนี้จะมีครับอินอินทผลัมนะครับเป็นไงครับจากที่
ครับอินทผลัม
เอาเดี๋ยวพาไปส้มอินทผลัมของวิทยาพระลุยเองครับอันนี้ครับ
ยำครับ ยำครับ
อ่ะพี่น้องนำพี่น้องไปนะครับไปชมอินทผลัมอันนี้ของวิทยาพระลุยเอง
โอ้โหเข้าสวนเลย
โอ้โหเขาสวนเองเลย <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ เอฟ ซี เพิ่นชมสวนนะครับอันนี้ปลูกแนวกันรั่วนะครับพี่น้อง
ครับปลูกกันกันรั่วครับ
อันนี้เป็นปลูกแนวกันรั่วอ๋อนี่นะครับพี่น้องโอ้เขียวงามครับนะพี่น้อง
ปลูกกันหมาแน่ละหมากับเขารั่วเนี่ย
ครับ โอ้โหดูพี่น้องครับอันนี้คืออายุเท่าเดือนหรอครับพี่น้องครับ
สิบเดือนครับสิบเดือน
สิบเดือน
สิบเดือนครับสิบเดือน
อันนี้ปลูกเป็นรั้วนะครับไอเดียดีเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ
อีกสองเดือน
ท่านใดสนใจ
สามารถตัดได้แล้วเด้อีกสองเดือน
อีกสองเดือนครับดูลำต้นครับ
ปีนึงตัดได้นะครับ
ปีหนึ่งนะครับโอ้ต้นสมบูรณ์มากครับพี่น้องครับเอาฟัง
เริ่มแล้ว เอาต้นที่มันเหลือแล้วล่ะเหลือเขาเจ้าสั่ง
อ่าครับ
เหลือเกษตรกรเพิ่นสั่งแล้ว
อืมเดี๋ยวเรือเกษตรกรเก่ามาอันนี้นำ
ครับเอามาลงถิ่มไว้เพราะว่ามีต้นมัน
มาปลูกเอง อืม ครับ
ก็เลยมาให้เบิ่งให้เกษตรกรเพิ่น
โอ้เบิ่งครับคือยาวไปถึงรถเลยครับโอ้ โอเคเลยครับนี่พี่น้องครับ
ครับ
สมบูรณ์มากนะครับ พี่น้องได้ไอเดียกับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งใส่ฟางบ่ครับฟางมันบ่นี่
น้ำ ฟางฟางปกฟางปกไปเลย
อืมฟางปลูกกับยังไอ้
ก็ขี้งัวเฮานี่แหละครับขี้ขี้ควายขี้งัวเฮานี่แหละเอา
ขี้วัวนะครับขี้วัว ครับ อืมเป็นเป็นปุ๋ย
เออปลูกไปธรรมชาติเฮานี่แหละบ่ต้องน้ำบ่ค่อยหดดอก
ครับ
เดือนหนึ่งเที่ยหนึ่ง
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นพืชทนแล้งนะครับ
โอ้ อืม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 
พืชทนแล้ง
อืม
ปลูกง่ายรักษาง่ายนะครับ
ครับ
บ่ได้ใช้ยาดอกบ่มียาฉีดยาหยังดอก
อ่า
เพราะว่าเราก็ปลูกไปตามธรรมชาติเรานั่นแหละปลูกไปเลยรดน้ำเที่ยหนึ่งสองเที่ยก็ปล่อยครับ
สำหรับคนทุนน้อยเนาะ คนทุนน้อยแต่อยากมี เอ่อเขาเรียกว่าธุรกิจเลี้ยงครอบครัวแบบพอเพียง
ครับแบบพอเพียง
แต่ว่าจริงๆแล้วก็สามารถเฮ็ดเป็นแบบธุรกิจขนาดใหญ่ได้เนาะ
ครับผม
ถ้าท่านใดมีงบมีทุนด้วยการลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
อืมอืมเอ้าพี่ท่านศิลาพี่น้องสวัสดีก่อน
ครับ
เอฟซี น่าจะไปชมไกลนะครับ เอฟ ซี เล่นสวนอยู่ครับ บ่ได้มาลาพี่น้องเอา
ครับครับ
วิทยาบุรีขออนุญาตลาพี่น้องครับพี่น้องเท่านี้นะครับเด้อ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมครับ
ครับ ครับผม
ดีครับ
วันนี้จะมาตัดหวายนะคะ ดูดูคนจะตัดหวาย ดูท่าเขาตัดหวายนะ ทำอะไรคะ
จัดไว้ครับ
<laughs>
อุ้ยขาดว่ะ
โอ๊ย โอ๊ยได้กินมาน้องคือขนาดเลย
ตัดนี้ออกเลยครับเพราะว่า
เออ
โอ้ถึงยอดอ่อนมันสุดละ
อืม อย่าสิ้นแห้งเด้อถือขาฉันนี่เป็นเรื่องนะ
เห็นอ๋อโดนขาตะกล้องนะครับ อันนี้หนึ่งครับ วันนี้ติดกินมาหนึ่งครับ
อ้าว ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไหวสิครับ
ไหวไหม
ไหว
ไหวไหม
ไหว
ไหว
ไหว นี่ครับ
ดูท่านั้นน่ะดูท่านั้นน่ะโอ้โห โอ้โห โอ้สิได้กินไหมนะ
นอที่สองนี้เริ่มออกอาการครับ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตัดจำพดด้วยนะ
อืม ปากก็บอกว่า จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ
อืมดู
เนี่ยครับการจิ๊บจิ๊บของเรา